แม่วารีอยู่ก่อนนะลูก เดี๋ยวเอาพาแม่แก้วไปก่อน ไปสองตัวไม่ได้ทุลักทุเลนะคะ ไปแม่แก้ว ไปเดินไป ไปเข้าร่มปะลูกปะ ยายก็เฮ็ดหาไปเสร็จแล้ว เอาปะเบิ่ง เขาสิแวะใด เขาเห็นรถบ่ได้ใด เขาแวะ เขาสิว่าสิมีหยังในหั้น อ่ะ ปะ ปะลูกปะ
นี่ทางอ่าน ซื้อไปให้มันในอ่าน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจังมา อันสิไปเอาอันรถอยู่ เอารถเข็นมา อ่ะ ปะละปะ อย่าแวะติละเขา เห็นรถบ่ได้เลยแวะ คันนี้นะคะ แวะอีกค่ะ อ่ะ ขอชมดูหน่อยซิว่ามีอะไรในนั้น อ้าว ไม่มี อ่ะ ไปต่อ ถึงไม่ใช่รถยายอู๊ดได้นะคะ ก็แวะนะคะ จะดูว่ามีอะไรในนั้นไหม แวะไปไหนลูก บ้านอยู่ทางนี้ เฮ้ย แก้ว มา เบนมา มาเร็วมา นี่บ้านอยู่ทางนี้นี่ มา เอาสองตัวไม่ได้ เดี๋ยว อลเวง เอามา มาทางพี่ เขาจะแวะนะคะ เขาเห็นกองแตงโมตรงนู้นนะคะ เขาเห็นกองแตงโมนะคะ แม่แก้วเราก็เกิดอาการว่าไม่อยากไปนะคะ แต่เบิ่งเด้อเขาสิไปทางไหน เขาหอมบักแตงโม บักแตงโมอยู่หั้น แม่แก้วอยู่นี่ บ่ต้องกินลูก บ่ต้องกิน กินหลายบ่ดี แตงโม ปะ ไปบ้านเฮาปะ มา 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 นะคะ ยายจะไม่ให้กินนะคะ แตงโมฮะ กินเยอะไม่ได้ ถ่ายท้องนะคะ วันละลูกสองลูกได้นะคะ มาลูกมา ไปบ้านเราดีกว่า มา มาเร็ว ไม่ค่อยอยากจะไปนะคะ เห็นแตงโม แก้ว แก้วจ๋า มาลูกมา ของเขา เกิดอาการนะคะ นางจะไม่พอใจยายนะคะ คือ แม่ทำไมไม่ให้หนูกินแตงโม เออ ก็หนูอยากกินน่ะ อาจจะด้อมๆ มองๆ ไปทางนู้นนะคะ เหล่นะคะ เหล่ เหล่ไปหาแตงโม <laughs> ไปบ้านเฮาเถาะ สิไปกินหยังบักแตงโม ปะละปะ คือแม่ไม่อนุญาตนะคะ ก็คือไปไม่ได้นะคะ ก็แค่ดมๆ แล้วก็มองแม่นะคะ มอง มอง โอ้โห ดูอ้อน อ้อนอยากกินแตงโม เอ้ย ไม่ไปแล้วค่ะ ไม่ไปค่ะ แก้วจ๋า แก้วจ๋า ไปเข้าบ้านเราปะลูกปะ สวัสดียามเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้แม่ก็ไอพาแม่คำแก้วนะคะ เข้าบ้าน แต่นางไม่ยอมไปนะคะ เขาไม่ไปตา เขาเห็นกองแตงโม เขาเห็นกองแตงโม
กองแตงโมอยู่ไหน
นู่นไง กองแตงโมอยู่นู่นไง น่ะ เขาเห็นกองแตงโมเขาไม่ไป มาละมา ปะ ปะ ไม่ต้องน้อยใจปะ เขาสงสัย พ่อ
แตงโมไม่เท่าไหร่หรอก นะ
โอ้โห นะคะ ต้องให้พ่อมาช่วยนะคะ พ่อไปเอาให้หน่อย เฮ้ย เฮ้ย ขยับเลยนะคะ ขยับเลย พอเห็นพ่อเดินไปขยับ แม่ใจร้ายเหรอลูก แม่ใจร้ายไม่ให้หนูกิน เอ้ยหนอ แม่ก็ไม่ค่อยอยากให้กินเยอะนะคะ เราอายุมากแล้ว แตงโมนะคะ กลัวไม่สบาย กลัวถ่ายท้องมาเอาไม่อยู่นะคะ
แตงโมน่ากิน
แตงโมน่ากิน แม่คำแก้วถึงได้ชอบอะค่ะ ตามพ่อเลยนะคะ พ่อทำไมไม่หยิบให้ก่อนสักลูกหนึ่งล่ะ
แตงก็ไม่ค่อยกินหรอก เอา ไป
ไป ตามพ่อไปลูกไป ไป อ่ะ เดินเร็วๆ ยังไม่พอ ไปลูกไป ตามพ่อไปสิ อ่ะ ไปลูกไป เดี๋ยวไปกินอยู่บ้านเราปะ ถ้าพาเข้าบ้านเนี่ยจะอิดออดนะคะ ต้องได้กินนะถึงจะไป เอามา เอามา มาลงมา ไปบ้านเราปะ รีบอาบน้ำ เดี๋ยวน้ำไม่ไหลนะคะ สายๆ นะคะ อยู่ที่นี่นะคะ พอสายหน่อยน้ำจะไม่ไหลนะคะ เอาไปเร็วๆ จะแวะอีกแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะถึงบ้านเนาะ ว่าทีนี้เนาะ แวะอีกแล้ว อ่ะ ดูคันโน้น คันโน้นมีอะไรมั่งเนาะ อ่ะ ถ้าหนูอยากแวะ หนูก็แวะไป เอาตามสบาย วันนี้ชิวๆ กระจกรถแม่หักหมดนะคะ กระจกรถแม่หักหมดค่ะ บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมยายมีรถหลายคันนะคะ คืออาชีพยายแต่ก่อนก็คือตัดสับปะรดขายนะคะ มีคันแดงและคันนี้นะคะ แล้วก็ช้างก็หลายเชือกก็เลยต้องมีหลายคัน คันหนึ่งตัดหญ้า คันหนึ่งตัดสับปะรดนะคะ วันนี้ก็ควาญของแม่ดอกคูณก็เอาคันแดงไปใช้นะคะ เพราะรถของพี่ควาญพัง ก็เลยให้ไปคันหนึ่ง ยายให้คันแดงไปเพื่อใช้ตัดหญ้าให้น้องๆ นะคะ น้องๆ อดไม่ได้นะคะ ถ้ารถพังรถเสียมานี่คือทุกอย่างก็น้องก็อดนะคะ ยายก็เลยให้คันแดงไป เพื่อจะได้ไปตัดหญ้าให้น้องดอกคูณและน้องแพรนะคะ โอ้ มื้อนี้ย่างสบายใจได้เนาะ ไปลูกปะ หนูไม่ต้องแวะหรอก ไม่มีอะไรแล้วในรถนะมา โอ้ย ยายใจเย็นวันนี้ อากาศไม่ค่อยร้อน แต่ว่าแดดไม่ค่อยมีนะ แต่อบอ้าวเนาะ มาลงมา เขาเห็นแตงโมได้ยาย เออ เขาเห็นแตงโมก็บ่ให้เขากิน เขาก็เลยเกิดอาการอิดออด เออ ซุมื้อนี้อารมณ์แปรปรวนได้เพิ่นนี่ ไม่ต้องกินเยอะลูกแตงโมมา เดี๋ยวเดินไม่ได้ เปล่า เบาหวานนะสิ ช้างก็เป็นเบาหวานได้นะคะ แน่แน่ ต้นไม้ยาย <laughs> ของยายกินไม่ได้ แหม ทำเหมือนกับเด็กๆ เลยนะเธอ อ่ะปะ ไหนไปตรงไหน บ้านเราอยู่ไหน เล้าไก่ นู่น ไป บ้านเราอยู่นู่น นู่น แตงโมพ่อไว้ให้แล้วนู่น ไปเร็วๆ แวะทุกที่ เอาที่สบายใจนะลูกอะ กรุณากดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ครอบครัวกินจุด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะคะ ยอดซับยังไปไม่ถึงไหนเลย และยายก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทั้งในและนอกประเทศนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้ยายกับน้องๆช้างนะคะ พอได้สับปะรด ได้กล้วยนะคะ แล้วก็ ทั้งค่าน้ำมันที่จะไปตัดหญ้าให้น้องช้างนะคะ ยายก็ขอขอบคุณ ทุกทุกกำลังใจค่ะ วันนี้ยายก็เอาแม่แก้วมาถึงร่มนอนแล้วนะคะ จะได้อาบน้ำให้น้องนะคะ และก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน ทุกทุกคนค่ะ วันนี้ยายก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ